สวัสดีครับทุกคนเปนนักก็อยู่กับเจ้าของผลนะครับชื่อชอบฮุตตาดีนะครับคือวันนี้นะครับผมกับเพื่อนของผมนะครับก็จะมาแข่งกันกินมาม่านะครับซึ่งมาม่านี้นะครับแล้วก็ไปถึงที่ไหนเพื่อนเซเว่นไงเซเว่นอีเลเว่นนะครับเออแต่ว่าเราก็ไม่มีสปอนเซอร์นะครับนี่ไม่ได้มาเจอว่าเออใช่เขาได้เขาได้ไม่ไม่ไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่มีทุนเออไอ้ไม่มีทุนก็ต้องมีสปอนเซอร์ป่ะเออนั่นแหละ คือวันนี้นะครับพวกเราก็จะมาแข่งกันนะครับทุกคนนั่นแหละงั้นเราก็มาเริ่มกันทำมาม่าอะไรนะครับทุกคนไม่ไม่ได้ทำมานาแต่ตอนแรกและค่ะเอ๋ครับคุณหรอไม่ตยาเต็มไหมใช่ชอตดิชอตดิครับเต็มไหมครับผมก็ไม่รหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่เคยลองเคยลองหรือเปล่าเนี่ยเคยลองเคยไหมเคยเฉยๆเฉยวันนี้ ก <C ell an> ูไม่เคยไงอะนนี้อันนี้ไม่เคยไม่เคยกินกันใช่ปหมเออเราสองคนคร <ผม S 2> <อ>ัวเผ็ดครับไม่เคยกินนะครับสคือคนนี้นะครับก็ <C ell an> ไม่นนไม่ผมเคยครับแต่ว่าผมครัวเผ็ดอ่าครัวเผ็ดร้องเคย์กินเลยนะร้องเกย์กินเลยเกย์เคย์อ่าไม่เคยเหมือนกันอ๋อเคยขอโทษทีนะครับคุณดูเมื่อกี้เราก็ไม่ได้มีนะครับแล้วก็อาจจะเขินๆอยู่นะเออนั่นแหละโอ้น้ำม้วเต็มคู่แล้วหาดูไม่ต้องแล้วนะครับก็ไม่รอแล <C ell an> ้วนะครับทุกคนหิวเออหิว <C ell an> นี่ชนะนะครับดู้ยเดี๋ยวๆคือคุณรู้ไหมการที่คุณทำแบบนี้มันติดกฎครับครับดูความแรงไอ้ของผมนะครับรับอ้าวโอ้ดีอ้าเยี่ยมน่แน่แคสเตอรคสเตอรมีโอ้อัี่มมเล่มเ่มเล่มนระังระวังวิข้นมาองกนี่ครับใส่ปังกล้องต่อไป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 ต่อ ดูดูโอ้ยน่ากินนะครับทุกคนไม่ไม่ไม่ยังไม่น่ากินเลยังไม่น่ากินนะแค่ไว้เออ5นาทีร้อนรึเปล่านี่ครับร้อนรใส่ใใส่หมดเลยโมมใส่ดิอะไรมาทำเราทำอย่างไรอยู่ดีดีก็ขี้เกียจทำเราก็ทำให้จบหมเยอะอยู่ก็หมเยอะอ้าต้องรอแล้วไหม่งรอใช่ครับต้องรอ5นาทีครับตัดไป โอเคนะครับเพื่อนตอนนี้เราก็ครบแล้วนะครับ5นาทีนะครับไปนะก็พวกเราถามคำถามก็คตัวที่รู้ว่าจะใส่เครื่องกนโปุงครับเออหลายๆเครื่องกระปุงครับเอองั้นเราก็มาใส่อะไรนะครับเพืคอนๆรับใจที่เราใส่เสร็จนะครับแก็จะแข่งกันกินกันเลยนะครับทุกคนโอเคเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ กันไกลมีแล้วเมื่อกี้กางไกลไม่มีแล้วในรองเท้าก็ได้ว่าแน้่ก็ใช้กางไกลนี่แล้วก็ใช้มือใส่อุ้ยชอบเผ็ดเลยเซ่หมดเลยนะครับผมผมไม่ชอบเผ็ดเลยครับบ้างวนวันเครกินผมวันคินที่ว่าแต่กินดหนาหนาหนึ่งเดสิเบลไม่ใช่นั้นมันไปไกลแล้วมันไปเรืยละ หมดเลยนะครับอย่ากปอดโอ้ยไอ้ดูๆเของเราก็หมดแล้วไงเราไม่ได้ปอดนะดูๆเราไม่ได้ปอดนะเราเราของเราใช้หมดแล้วนะครับคืออะไรคืออะไผมจะบอกเลยนะครับทุกคนผมเป็นคนที่ไม่ชอบเผ็ดมากๆเลยครับซึ่งวันนี้ผมยอมทำเพื่อเขาครับอยากใครก็มึงแล้วก็เราเฮ้ย เกยกันเลยครับวุบแดงมากเลยครับเสร็จมาใกล้ๆดี้ะกล้องแล้วกล้องดูง้อครับกล้องลัวเห็นเหรอเออแดงมากครับทุกคนไอ้ทุกคนคนที่ว่านะครับณตอนนี้นะครับลักกล้องก็ดูป่าที่ว่าอยู่ที่หิวสิบซิบอยู่นะครับน่าจะน่าจะจะหิวนั่นแหละใช่ไหมแต่ถ้าเรากินไม่หมดเอ่อตลักกล้องก็จับได้จับได้อยู่แล้วเออโหดมากครับโหดมาเลยกินกินก็เห็นแล้ว เดพิมพ์มด้วยเฮ้ยฝนฝน,นแบบนี้อร่อยนะถามจริงพร้อยังครับองอยังแปดแบนี้คิดว่าถ้ากัาดข้าก็ต้องข้าวห้องน้ำมีครับโอ้บออะไรมามาเริ่มยังเกณน์กิิกาของเรานะครับก็มีถ้าใครที่กินหมดก่อนนะครับหรือว่ากินช้านะครับคนนั้นนะครับก็แพ้ใช่ปะคนที่แพ้นะครับก็จะต้องดโดนบดลงโทษนะครับถ้า คนที่กินแล้วนะครับหรือว่ากินไปแบบว่าครึ่งทานนะครับหรือว่าต่อไม่ไหวนะครับก็อย่ากินน้ํานะครับก็กินได้นะครับแต่ว่าต้องพักลมพัก10นาทีพักทางศีวษะสิ่งนั่นแหละทางศีรไม่เวลากินแลนวแหละตอนนี้เราก็ทําอะไรก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนตอนนี้พวกเราสางคนก็พร้อมแล้วใช่ไหมที่จะฟัรฟังครับพร้อมยังพร้อมมาพอฒน์กันเลยก็เยอะไปเลยใครใคร้อมนะครับขอทำนะครับมีวัตรไหมครับมีวัตรหรือเปล่าไอจีครับเออ กันไม่ได้ครับเอาไปว่าเอานี้แรกกันนะครับโอเคนะครับทุกคนตอนที่พอเราจะเริ่มนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเผื่อว่านะครับให้กำลังใจกับพวกเราสามคนนะครับถ้าใจเชียร์ขวัญไหนนะครับก็หนึ่งสองสามก็ได้นะครับถ้าใครเชียร์ขวัญไหนนะครับก็กดได้ตามนี่เลยเลยนะครับทุกคนโอเคครับอย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอเคก็เป็นกำลังใจของพวกเราครับโอเคแล้วครับอนนี้พวก็สามคนนะครับก็พร้อมแล้วนะครับงั้นเราก็ ไม่ใช่องไม่ใช่ยใส่กูอะไรกูใส่ยมดแลวกันั่นแหละเออแต่ว่านั่นแหละเออไม่เป็นไรนะครับก้นทอนได้เลยโอเคงั้นล้วก็ซริ่มนเลยนะครับนับ1งินถึงสามนะครับมาหนึ่งสองสามสามถึงมั ไม่ได้ไม่ได้แต่ไม่ได้ไม่ได้แโดนบอลขนแน่นอนคิวมากเลยขออนุญาตนะครับไอ้นี่ไม่ถนัดอผมน้ำไหมไม่ไม่อโอ้นุ่ยลงไหมน้ำนำไม่อากดนพัดคำนี้คโต ไหนก็แตกลองทำไหมไม่ครับอืมอองลองโอ้คานะครับกลองก็น่าจะถึงจะเบิดแล้วเอามาไลก้องเอามาเอามานี่ครับทำสุดท้ายหรือเปล่ามาลุกให้ไปไป ไปยับาบ้างบ้างไอ้ตักก่อนก็ได้ครับไอค้ค <c oughs> น,นนะคะั้ไมือเดาดื่มดื่มนมก่อนไหมครับอยากชิวๆแล้วกันกน่นาหนุดนาเลยจบแล้วกูพูดเองตบแล้วชิวๆอย่าลืมเลย

คุณเอาไหมคุณเอาไหมครับเด็กน้อยจริงจิงไรเปล่าอ๋อคนไปได้ไหมไม่ไม่ได้แล้วขอทำไปได้ไหมไอ้ยจริงว่าตักกล้อก็น่าจะถึงไม่ได้ครับต้องกินคนเดียวครับเอาเดี๋ยวกูต่อไม่เอา

น้คร <มา S 1> <า>ับมาเลกลดูดิน้ำตาคอเลยโอ้โหน้ำตาคอเบ้ากูโดนดนน่แล้วปังเนี่ยเอมึงโดนดิทากลดีนานนไม่ได้ซึมามาก่อันนั้นดีนกลัวไม่เหมือนนไอ้ไวันเห็นที่มาไม่ต้องรอหมดแล้วว่ามึงแพ้แล้ว เจ้าของช่องเองครับตอนนี้เราก็ได้คนแพ้แล้วนะครับเออคนแพ้ก็คือเจ้าของช่องคนดีของเดิมของเราเองตอนที่เดินนนนะครับผุงก็เยงก้กินไม่มือใช่ปะงต่กให้ต่อกับตะงร้อนได้ไหมครับน้าตองต่อยต้ยต่อย้ย่อยตยต่อยตุ้ยตอยตุ้ยอ่อไปเ้ยไ่เลยมึงยุ้ยต่อยตุยวเอย้อยตุ้ยยต้ออ มึงกินดิเราชนะแล้วเอางี้ละกันนะครับตอนที่ตั้งตอนเราจะกินนะครับต่อจากของเรานะครับยังไงเราก็แพ้แล้วใช่ไหมเออเออเราก็ต้องเดือดร้อนตัวนะครับคุณไม่ออกกินดิกินดิครับก่อนที่คุณจะกินก็เชิญแนะนำชื่อก่อนได้ไหมโอ้โหขนาดยังไม่กินนะเนี่ยผมชื่อมุสลิมครับเหนื่อยออกหมดแล้ว เออมีวางเปล่าเฮ้ยกินขนมได้ไหมอะไรวะกินขนมไม่ได้ครับเทปนี่ครับได้ไปไม่ได้ครับตัวแต่ขอพอดีกินเผ็ดได้ไหมครับออเขอขอนะเผ็ดกรินเผ็ดจริงได้ไหมได้ก็ได้เนาะสงสารนี่ครับเฮ้ยใจเย็นครับอย่าหลุดคำ ไปไงครับไปงานบ้านหัดจักรกินกินทำแบบไปอธิบายหน่อยได้ไหมว่ารสชาติมันเป็นยังไงเป็นไงครับยังงไเป็นไงเป็นไงมีแต่รสชาติเผ็ดว่ะมิตรเผ็ดครับพูดพูดก็พูดก็การการไม่เรานะครับแล้วคุณครับเป็นไงบ้างครับโอ้เอาจริงเผ็งจีนอาหารมุกฮอนไอ้ถ้าทำให้เสียนะครับผมก็ไม่ต่อยกับตักรกลหอกผมก็ไม่แพ้หรอกให้กับพวก ไอ้พวกนี้แหละสองคนเอาวสลับกันสลับกันเดี๋ยวเอาอีกทีให้กินให้หมดดีโถแค่นี้ก็ป๊อตเนาะเออไม่ป๊อตไม่ป๊อตให้ใจให้เออยรู้ผู้ชายเลยดิเดี๋ยวคนนั้นไม่ชอบชื่ออะไรอ่ะแฟนไม่มีครับไม่มี ตัวีก okay. ็ถามแอะตัวนะครับเพือส่งคนนี้นะครับใส่ทำสั่งสักรอบปะทำสั่งไหมไม่ครับไม่ถูกนะกินกินเลยกินเลยครับแต่ตลลลอนท,ที่เขาจะรออยู่จะกัดก็ดูหน้าของเขาก็อยากจะกินมากๆพอได้กินแล้วเป็นไงสดชื่นไหมครับอธิบายคำสื่ดีครับพอดีอธิบายคำสื่หน่อยตัวยงดีครับนกครับออม โอ้โหอ่ะไรอะไรต้องมาเหรอ่าทาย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 แล้วอย่าป๊อทอย่าป๊อทเออเย่โดนบทลงโทษโอ้โหเป็นไงครับไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอ่าวตาข้อโอเคครับเราได้คนที่แพ้แล้วครับมาก็คือ เจ้าของช่องของเราเองนะครับมุตาลีโบล็อกเตอรของเราครับคือเออยังไงครับปันยี่สิบปันยี่สิบครับปันยี่สิบครั้งโอ้โหโอ้โอ้อย่พักไหมครับอินเลยครับให้พักเองเขาพักพักห้านาทีห้านาทีบอกแล้วห้านาทีน่าจะไม่ไปวแล้วไหมเดี๋ยวมาต่อห้านาทีครับโอเคโอเคนะครับผมตอนนี้เราได้คนที่แพ้แล้วนะครับผมก็คือบางยีคนดีคนเดิมของเราเองนะครับโจกับเจ้าของช่องนะครับครับวันนี้ เขาจะมาให้ทุกคนดูมาทำให้ทุกคนดูหมุนรอบโลกหมุนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมุนหมุนติ้วอะหมุนชื่ออะไรวะหมุนอะไรอ่ะหมุนอ๋อหมุนจริงดิสามสิบครั้งครับเฮ้ยอ๋อสาสิครั้งครับแต่ไม่ใช่ทำเหมือนกันไม่จริต้องว่ายี่สิบดีกว่าว่ายี่สิบยี่สิบ่สงสารแล้วเจ้าของเจ้าเออนั่นแหละเร้มาดูกันเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงหลังจากทำแล้วครับสำหรับหมื่นหัวแล้วเต่าครับ มาเรามาดูกันเลยอันนี้ต้องป๊อปละเอาต่อเลยก่อนจุดอยู่นะครับขอกอลังใจหน่อเนี่ยตอนแรกก็จะแชร์ด้วยตอนแรกก็แชร์ด้วยเอาไว้ดิต่อนเลนะครับกอล์มใจให้กับคนที่แพย์ไงไอ้ไก่ไอ้ก็ลูกชายแท้นะครับทวาได้อยู่แล้วนะครับ20ครั้งนะครับก็ธรรมดาแล้วครับไอ้คนตกนี่ตึ๊นตกนะสรุปร่างไปที่ไหนครับนี่ครับเราก็มาเจอท่านครูกลางถนนแล้วครับทุกคนไปเลยไปเลย กูอยู่เอ้เราอยู่ใต้นี้ป่ะใต้ดงมึงคนเดียวมันคนเดียวมันคนเดียวมาเขาคุยเราตรงนี้ไปบนถไปกลางเลยตรงกลางเลยเออเด็กๆอย่าทำตามนะครับเพราะว่ามันอันาจจะอันตรายครับบนถนนทำไม่ได้ครับเรืองนี้เรื่องครับไ้บนถนนนี่บนถนนครับบนถนนอืมทำไม่ได้บนถนนครับไ้กลางเลยตรงกลางเลยตรงกลางเลย เด๋เียวรถชิญเฮ้ยพู้เยอะยังวะเดินเถอะวะไอ้ไอ้คุณไม่ควรพูดแบบนี้ครับเริ่มแล้วกันนะเอาเริ่มครับจะเริ่มน้ำแล้วครับอะไรแบบนั้นดูนะครับให้ให้สุดเลยครับให้สุดให้สุดให้สุดเฮ้ยไม่ได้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 แบบนี้ครับต้องสุดสุดสุดเลยครับแบบนี้เลยนี่เออแล้วก็หลอกมุนเลยเดี๋ยวครูจะเริ่มนัำเอ๋อัดิี้อดิอ่ะเริ่มแล้วกันนะให้สุดดิ อ้ยรดีสุดดิสุดมือสุดมืออยัยไม่ใช่เนี่ตากล้องกูต้องให้สอนสองเออสุดสุดมือสุดมือ Bam! Go! Si! Có đi cắm, đó Hãy! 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 Acting, Hãy! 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 hả? ก็ต่อแหลกไอ้กินไว้ให้สิบครั้งก็ไม่ไหวแล้วให้อีกสิบครั้งครับสิบครับสิบสิบเอาเลยเอาเลยเอาสุดเลยไอ้มุ้งสุดเลยคือเบอร์มุงเลยแพ้แล้วต้องยอมรับเอาจริงดิไม่ได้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 เอาต่อเลยถ้าคุณทําต่อหมดแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วใช่มีอะไรติดค้างแลยใช่ครับก็จะจบคลิปนี้แบบสมบูรณ์สมบูรณ์แบบอืมเอาดิเอาดิเอาดิมึงสมบูรณ์ครับรอให้รถคันก่อน นะครับโคนนครับต okay, okay. ่อเลยก็แล anyway> ้วอ่ะต่อครับน้องคเน่เออให้สุดก็ไม่สุดเทาเร็วๆไม่ใช่ก็ไม่สุดดิเอหนึ่งสองไม่ช้ ตงนี่ยดิังไงเป็นไงครับน่าจะก้วคมอบ้วามรู้สึกครับควารู้สึกเป็นไงบ้างครับก็เนอานารนอนพี่เื่อไี่ไไหมวะตอะไรคณเราี่มามาก็ไม่ไหวท่น้ก็ไม่ไหวัเราะไงครับตอนนี้ สถานการณ์อันนี้คือจบจบเราจะจบกันแล้วนี่เ้ยครับจบจบต่อไปก็คือคริะไรครับคริสไลจะต้องช่องอันนี้ผมก็เรียนอนกันครับตัวความตอนผมก็รอดตั้งได้เลยครับมึนหัวจริงๆนะครับคือไม่ใช่เอฟติ้งนะครับผมนั่นแหละแต่ว่าคลิปต่อไปนะครับก็จะต้องมีอยู่แล้วใช่ป่ะเออใช่เราติดตาีตั้งได้เลยครับแต่ว่า น่กตอนนี้นะครับผมก็จะรู้เหมือนกันนะครับว่าทุกคนอยากจะให้พวกผมนะครับทำเพื่ออะไรนะครับก็คอมเมนต์ไม่ได้ครับคอมเมนต์ไม่ได้นะครับใต้คอมเมนต์เลยนะครับตอนนี้คอมเมนต์ของคนนะครับก็ว่างอยู่นะครับผมคนไม่เลยดินี้นั่นแหละไม่เลยจะให้เอาตัวรอดอะไรก็ได้ครับเออทำไ้หมดเลยใช่ครับไม่ปากก็ได้นะครับเออไม่มีอ่ตอนที่จะไปนะครับตั๋วมีไหมจะพูดไม่มีอ่ะตั้าไม่อยากพูดอะไรตางๆนะครับเออนั่นแหละตั๋วค่อยก็จะเขอยน่ใช่ไหมเออเดี๋ยวเีน้องขอครับเออมินีน้อง น้องเรื่องนน้องเร่อโอเคนะครับโดยวสุดท้ายก็จะต้องจบกันนะครับก่อนที่พวกคนจะไปนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามไวของเพื่อนๆของผมทั้งี่คนนะครับาตัดกล้องนะครับนี่ขึ้นะลามไเลยนะครับทุกคนโอเคงั้นพวกคนนะครับก็จะต้องไปนะครับทุกคนงานไว้เจอกันขึ้นหน้าระกันนะครับ let's